เอาละครับสวัสดีครับเรามาดูตะกร้อแปรร่างข้ามฟีในรอบสี่ทีมสุดท้ายครับชิดชนคาเฟ่ เจอกับ ธาตุพนม สวยห้าเทียมก็แต้มเลย สอง แต้มห้าต่อสองครับลูกนี้เปิดสวยๆ เหมือนจะแต้มไม่ขาดนะฮะ สามต่อห้า หกต่อสามครับ อ๋อ ได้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  เออเออเออ แต้มตอนนี้
แปดห้าครับ
สูสีไหมนี่ ไม่สูสีเลยครับรอบสี่ โอ้เสียงดังฟังชัดเหลือเกินครับ สิบต่อห้าบอล บักขามเสิร์ฟไปหน้าซ้าย
ดูครับเกี่ยวเฉยเลยครับเก่งบะขามลูกนี้เจ้าบอลป้อนเข้าไปสวยๆ
โอ้เกี่ยวเหรอ
ก็ไม่มีปัญหาเลยครับ
เอาไปพาเขา
ไม่เอาไม่เอา
เอาเลยเฮ็ดเลยเราก็เน่าเลย
ห้าต่อสิบเอ็ดครับ ลูกนี้บอลบะขามยอดโอ้โหไม่ข้ามครับ ดูครับจังหวะนี้ เจ้าเก่งป้อนค่อนข้างสวยครับแต่เจ้าบอลแตะหยอดโอ้โหไม่ข้ามครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ เปิดไปหาเจ้าจีนฟอร์ดอุดร นี่ครับเดินเรียบๆเคียงๆเข้ามาเดิน เตะสบายเลยครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ลูกนี้ฟอร์ดอุดรเสิร์ฟหยอดเกมขามเปิดหลังเท้าสบาย แบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ สิบสองต่อเจ็ดครับ ฟอร์ดอุดรเปิดหัวจีอุดรป้อนเข้ามา เรียบร้อยครับ ดูครับลูกเตะเจ้าฟอร์ดฝังเลยครับ แปดต่อสิบสองครับจิวดอนเสิร์ฟเข้าหัวบอลน้อยยก ป้อนไปหาเก่งก็เรียบร้อยครับ สิบสามแปดครับ เป็น ลูกเสิร์ฟของเก่งบะขาม เสิร์ฟไปหาเจ้าจีอุดร เปิดสวยๆยกสวยๆเรียบร้อยครับ นี่ครับลูกเปิดอย่างสวยเลยครับยกเข้ามาก็สวยครับ แบบนี้ก็หายดีครับ เก้าต่อสิบสามครับ ยกกลับหลังไปครับ เก่งบะขามไม่ทำให้ผิดหวังครับลูกนี้ แต้มเรือเกมครับสิบสี่เก้า อ้าวดูลูกเสิร์ฟลูกนี้อีกครั้งครับ เดินเข้ามาเรียบๆเคียงๆกระแทกไปหน้าซ้ายพลิกเน็ตลงไปอย่างสวยงามครับ หมายเลขห้าครับบุญคุ้มทิพย์วงศ์หรือเก่งบะขามครับ เซตแรกก็เป็นชัยชนะของฝั่ง เขยท่าแขกแขวงคำม่วน สิบห้าต่อเก้าครับ อยาก ให้เห็นท่านผู้ชมจังเลยครับ การให้ความสำคัญของกีฬาตะกร้อที่สปป.ลาวก็ไม่ได้น้อยหน้าประเทศใดนะครับ ถือว่า ให้ความสำคัญอย่างดีเยี่ยมครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกล้านกีบนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ มากพอสมควรอยู่นะครับ นี่ครับผู้ชมมากหน้าหลายตา ยอดเลยแม่แม่นะครับไม่โบกนะครับดื้อนะครับคุณแม่ เซตที่สองเริ่มครับศูนย์ต่อศูนย์ เก่งมะขามเสิร์ฟข้ามมาจีอุดรแตกครับ ตอนนี้จีนก็เป็นคุณครูแล้วนะครับไม่ค่อยได้มีโอกาสซ้อมกีฬา ศูนย์หนึ่งครับจีอุดรเสิร์ฟข้ามไปเข้าซ้ายเกมขามข้ามถนัดยกขวามาบอลน้อยทำยังไงลูกนี้ สุดยอดครับ ดูครับเปิดซ้ายสวยๆยกขวาเนียนๆแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ เตะลงไปอย่างง่ายดาย ขึ้นนำอยู่ที่สองต่อศูนย์ครับ เกมมะขามเสิร์ฟ จะพลิกเน็ตครับ ขออภัยครับเป็นบอลนะครับ เปลี่ยนเอาเจิ้นกาฬสินธุ์ลงมาเสิร์ฟกระแทก หลุดออกด้านหลังไป สามหนึ่งครับเกี่ยวขามเสิร์ฟเข้ามาจีอุรันโอ้โห หลงครับลูกนี้ ดูครับโยกส่องดูแล้วนะครับแต่หลงครับ นี่แหละครับ แต้มไหลค่อนข้างจะไวนิดนึงนะครับ หนึ่งต่อสี่ครับ จีนอุดรเสิร์ฟข้ามไปเกี่ยวขามเล่นลูกสองเลยครับ นี่ครับจีนอุดรกระแทกเข้าไปช่องกลาง เปิดได้ด้วยซ้ายยกมาลูกนี้ เรียบร้อยครับ ห้าหนึ่งครับ บอลมะขามเสิร์ฟมา เจินกาฬสินธุ์เปิดสบายอ้าวเตะใส่เน็ตเฉยเลยครับ ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าเป็นแต้มไหลครับ หนึ่งหกครับ เปิดหลังเท้าสวยๆลูกนี้ ดูครับลูกนี้สันแบ็คของเก่งมะขาม หลุดออกด้านหลังไป หกต่อสองครับ เสิร์ฟปั่นมาหัวจีอุดรเปิดสบายยกสวยๆเจินกาฬสินธุ์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ ดูจังหวะเตะของเจ้าเจิ้นครับลูกนี้ มีค้างเตะจังหวะสองด้วยนะครับ สามต่อหกครับ ทีมอุดรเสิร์ฟเข้าช่องกลางรับสบายยกสวยๆก็โดนเกี่ยวเจ้าเจิ้นครับ โอ้โหไม่อยู่ครับ นี่ครับลูกเตะของบอลบะขามนะครับ สี่ต่อเจ็ดครับ เจินกาฬสินธุ์เสิร์ฟไป ขุดเอาดีครับแบบนี้ ดูครับลูกนี้จ่ายเข้าหัวนี่ครับมองตารู้ใจโดดรอเลยครับ เรียบร้อยครับ แปดต่อสี่ครับ จีนอุดรเปิดหัวสบายเจินกาฬสินธุ์ให้คำตอบ ดูครับเปิดสวยๆยกสวยๆแบบนี้ก็ ไม่มีปัญหาครับ ห้าต่อแปดครับ เก้าต่อห้าครับบอลบะขามเสิร์ฟไปในลูกนี้มาหาจีนอุดรเปิดสบาย ตีหัวครับอ้าวไม่ข้ามครับ ดูครับ โดดก็น่าจะจบนะครับลูกนี้แต่เลือกที่จะตีหัวครับ ก็เลยทำให้มันมันไม่ข้ามนะครับ สิบเอ็ดห้าครับ ดูลูกนี้ครับวิชาเทคบอลจากเก่งบะขามครับ อืมนึกว่าอาร์ตท่าเรือ สิบสองหกครับ ดูครับจังหวะไม่เข้าใจกันครับ ข้ามไปเจ้าบอลป้อนมาสวยๆแบบนี้เจ้าเก่งก็ เรียบร้อยครับ เจ็ดต่อสิบสามครับ บอลเปิดหัวสบายเก่งยกมาสวยๆโอ้โหสันแบ็กซ้ายโชว์เฉยเลยครับ ดูครับลูกนี้ สิบสี่ต่อเจ็ดครับ ทะลุช่องเลยครับ จบลงไปครับเป็น ชัยชนะของทีมเขยท่าแขก ชนะสองต่อศูนย์เซตสิบ